เหี้ยไปจะได้แล้ว
ไว้ว่างๆคุยกับเพื่อนบ้างนะไอ้เหี้ยในแชทกลุ่มไอ้สัตว์
หืมหมายถึงใคร
ใคร
ว่างๆตอบบ้างนะไอ้เหี้ยหวยสงสารเนี่ย
สงสารนะ
กูเหรอ
แชทแชทใหญ่เหรอะ
เออ แชทใหญ่
อ๋อ โทษที
ไม่ได้อ่านนะเด้ลืมอ่านไปเลย
ว่างๆไปตอบเขาบ้างไอ้เหี้ย แล้วแบบอะไรวะเนี่ย
แบบป้องกันไง
เอส หนึ่งคือใครวะ
เอสหนึ่งกู
ปัง
ทำไมไม่เล่น Helldivers กับเพื่อนไม่ทำไมไม่เล่น Delta Force กับเพื่อนเออ
เอ้ย
จัดไหน โอ้ my lord
รู้สึกไงวะ
เอามึงตายด้วยเหรอไอ้ห่า
โอ้ยเหี้ยแรงขนาดนั้นรอดมั้ง รู้สึกไงวะเพื่อน
เงา
ไม่
เหี้ย ฟังแม่ง Cooling Master วะ
เหี้ยปัง The Cooling Master
ทำไมนายไม่โกรธเกลียดกูเลยวะทำไมมึงไม่เกลียดเพื่อนเลยเพราะอะไร
รู้สึกรู้สึกมัน รู้สึกเหมือนกูจะโดนอยู่แล้ว
ทำอะไรกัน
อ้าวเหี้ย
อะไรนะ
รู้สึกมันจะโดนอยู่แล้ว
เหี้ยอ่านอนาคต
เอ้ย
ชิบหาย
แตมกูฝากฝั่งนี้นะเดี๋ยว
ไหนไหนนี่หรอ
ใช่ใช่
ได้ได้
เนี่ยแตมไปยืนตรงนั้นเลยถ้าแตมถือปืนเนี่ยแล้วก็ ไอยานอวกาศอะยิงตรงกลาง มันจะมันจะมีวงกลมตรงกลางอะทีเดียวหลับเลย
ได้ใช่ไหม ไอ้นี่ตัวเหี้ยเลยเนี่ยไอ้ตัวอะไร
เหี้ยใกล้ไปเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อไอ้ยานเนี่ยนะใช่
เบนอย่าไปยืนตรงนั้นเชื่อกู
อะไรวะมันคืออะไรวะ
อย่ายืนตรงนั้นเบนเชื่อกู
เฮ้ยเหี้ย กะผิดว่ะโทษ
เฮ้ย รับไป แต่ออกมาจากตรงนั้น อืมเงียบเหงาดีจัง <laughs> พูดแบบนี้เมื่อไหร่ละมึงโดน
อ่านมันนั้นนะเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ Terminator หรอ
ใช่เพราะมัน
ไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว
quest quest นั้นมันมันให้ค่า มันไม่น่า <coughs> มันให้ค่าเนี้ย มันให้ค่าพวกเนี้ย มันจะมายึดครองอีกรอบ
เบนซ์อย่าไปยืนตรงนั้นอ่ะเชื่อกูเหอะอันตรายนะเว้ย กูเตือนด้วยความหวังดีนะเว้ย
ไม่ฟังเหมือนมันจะพังไม่ได้วะ
อ๋อน่าจะปืนกูปืนเดียวแหละทั้งนั้นอ่ะ
พังไม่ได้วะกูยิงไปแล้วแกทะลุเลย
ทะลุเลยเหรอ
แบบ กูยิงเข้าไปตรงกลางเลยนะแต่แกไม่เป็นไรเลย
โอเคโอเค
วายกูพัฒนาขึ้นจากวันนั้นแล้วไอ้ โดยบารมีของไอ้ปังเนี่ยทำให้กูมีทุกวันนี้อ่ะ ว่าแต่กูโดนเหี้ยสโลเนตวะ
เอา อี เอ็ม พี กูอย่าง
โอเคกูขอโทษที่สรรเสริญมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
กูยิงตัวใหญ่ไม่ได้เหรอวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้อ่ะ ปืนกูเจาะเกาะกลางเลยนะเว้ย
เฮ้ยเอาล่วง
แต้มกลับเข้ามา
ปิดปิดปิด
มันยังปิดไม่ได้ โอเคปิดได้แล้ว ถอยไปทุกคน
เนี่ยพังไม่ได้จริงด้วยปังยิงเข้าไปตรงกลางมันก็ไม่พัง
น่าน่าจะพังน่าจะมีคอยเรียนอย่างเดียว เนี่ยกูมีป้อมกูมีป้อมปืนตรงนี้อยู่อยากใช้ก็ใช้ได้ ยิงสามนัดเข้าตรงกลาง ลองเล่นดู
ไม่เอาเลย เสกเองเดี๋ยว
อุ้ยเหี้ยเจน
กูต้องทำไงกูถึงจะได้ป้อมเนี่ยกูต้องซื้อวอลบอลอย่างเดียว
ใช่ป้อมนี้วอลบอยอย่างเดียว
ป้อมอ๋อไอ้ป้อมนั่นน่ะนะ
เบนซ์
ว่า
คนละนัดไหมวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
<laughs>
กูหันไม่ทันนี้อ่ะ
แล้วต้องคุ้มกันอีกนานแค่ไหนวะ
ก
อีกแปด็ เวฟอะอีกหกเวฟ เทสลาตี เทสลาตี เทสลาตีแกละ
แล้วกำแพงพังแล้วอย่างเหี้ยเลย
เทสลากูทำหน้าที่เป็นอย่างดี เฮ้ยเฮียประตูพังแล้วเหรอ
ยานมันทับประตูบ้างไง
เบนถอยมา
โอ้ยสโลเน็ต โอ้ยสโลใครวะเนี่ย
อุ้ยเอ้า ฮะ
โดนอะไรอะ
ไอ ออพิทัลกูถอยมาแล้วไม่ใช่เหรอมันมาถึงได้ไง
ขอไอ้วอร์มอะมันเหนือความคาดหมายเสมอเว้ย
มันไกล มันไกลเนี่ย เอาไปเท่าของฉันน่ะมันเหนือความคาดหมายตลอด
บางทีตัวมันเองยังตายเลยเนี่ย
<laughs>
ไอ้วอร์มมันมีความสามารถพิเศษเลยก็คือ ทุกสิ่งที่มันทำอะ สามารถฆ่าเพื่อนร่วมทีมได้ทั้งหมดเลย
สิ่งทุกอย่าง มันจะเหนือความคาดหมายของระบบเสมอไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยไอรอนสตอม
อุ้ยโทษโทษ hitbox มันกว้างเนี่ย
ไอ้เหี้ย พิวมาอย่างไกลเลย
โทษโทษโทษฮิต โทษโทษโทษ hitbox มันกว้างไม่ได้ตั้งใจจริง
เหี้ยพิวมาอย่างไกลเลย
เมื่อกี้เห็นซอมบี้ไงอยู่ใต้ตีนก็เลยยิงทิ้งเลยโทษโทษไม่ได้ตั้งใจ
เหี้ยปิวมาโคตรไกลเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยออกห่างฟังให้กูจะได้เล็งดีๆ
โอ้ยเฮียไปแล้วไอ้
ตั้ม
กูฉีดยารอเลย นี่สัตว์ปืนตบอืมสัตว์ปืนตบอืมสัตว์ปืนตบ
โอ๊ย
อืม อืมสัตว์ปืนตบ
โอ้ยแม่งเอาแม่งเอาบ้องกูกูไอ้
อืม
ยิงตรงกลางอะเบนซ์ตรงกลางสามนัด
เหี้ย
ไอ้กลางจออืมอืม
เดี๋ยวกูเคลียร์กีกี้เองนะแม่งเคลียร์ได้ดีมากเลย
ไอ้ยานข้างหลังไอ้
เบนดู ยานยานมาตกข้างหลังไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ยาข้างหลังพวกมึงคือเฮียอะไรอะ
มันมันตกแล้ว
มันตกแล้วทำไมกูยังเห็นไอพ่นอยู่เลยวะเว้ย
มันมันมันตกแบบสไลด์อ่ะไอ้เหี้ย
ตกแบบสไลด์ด้วยนะ
เบน supply หน่อย
ได้ได้ได้
เฮ้ยเบนเบนกูอยากทำมุกนี้ว่ะ
มุกอะไรวะ
มึง มึงเปลี่ยนมาใช้อันนี้หน่อย แล้วมึงกด E ที่ที่ตัวกู
อ๋อ
เฮ้ยมี supply เหลือปะ supply เหลือปะ
ไม่ไม่ไม่อยู่ฝั่งนู้นหมดเลย
ฝั่งไหนวะอ๋อตรงนี้มี supply อยู่
เออแล้วก็กูออกปุ๊บแล้วกูเอ้ย นี่แล้วกูก็เอาให้มึงแล้วมึงก็มามาที่กูต่อ
ไอ้เหี้ยมุกนี้มันมุกนี้มันใช้ได้ว่ะไอ้สัตว์
ล่า อ่ะเดี๋ยวมึงดูนะเอ้ยหลบหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยตรงนี้อันตรายกูบอกเลย
มันจะมีอันตรายไปกว่ากูวะ คือมุกอะไรอ๋อผัดไข่อย่างเงี้ยนะ
ไม่ไม่ไม่คือมึงเดี๋ยวมึงดู
มันไอ้คนหนึ่งยิงคนหนึ่งคนหนึ่งเติม
ไอ้เหี้ย
ปึ้ง
ไอ้เหี้ยตรงนี้เล็งไม่ได้แล้ว ฮะ อ้าว
อ้าว
อ้าวเบนออก
คุณหมด
กูตาย
คุณหมดคุณหมด
เอาไป
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เพื่อนตัวใหญ่ตัวใหญ่
เออ
เปิดก่อให้แล้วทุกคน
เหลือ last mag last mag
เอาให้แล้ว
เติมเติมไว้
ไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ได้อะต้องฝึกต้องฝึกกันใหม่วะ
โอ้ยช่วยกูก่อนฝึก
เออใช่
เห็นไหมเนี่ย
โดนอะไรวะนะ
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเห็นไหมเนี่ย
แอมเข้ามาเร็ว อ้า
กูปาระเบิดไปเพื่อน
เบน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 
ได้ได้ ยิง
ไอ้เหี้ย
พืด โดนอีกนัดนึงกระสุนหมด
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโยน supply ไปให้แล้ว supply supply bro supply supply เฮ้ยเฮ้ย supply
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเกือบตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อน
เลือดกระสุนหมด
ปัง
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งบิน
เอ้ยวอร์มวอร์มดูวอร์มดู
โอ้โหย อ๋อไอ้ปืนนี้มันเอาไว้เคลียร์เคลียร์ฝูงแต่
นี่เอากระเป๋าสะพายนี้แล้วก็ combo กับไอ้เบนซ์
ปืนนี้มันเอาไว้เคลียร์ฝูงแต่มันยิงตัวใหญ่ไม่ตาย
เออศักยภาพแกดีมากอะ
สวยนัดหนึ่ง ยิง สวยนัดหนึ่งยิงสวยนัดหนึ่งยิง สวย
เอ้ย
เบนเบนเบาๆหน่อย
นัดสุดท้าย เติมเติมเติมกูเติมกูเติมกู
เติมแล้วเติมแล้วเติมแล้ว
นัดหนึ่งยิงสวย กระสุนหมด
ชอบอะไม่ต้องทำเลยเลยอะ
นั่นดิ
เกมนี้มีสอง
ไอ้เหี้ย
นัดหนึ่ง
คนก็ไหวแล้วมั้ง
นี่
สบายว่ะ
เติมเติมเติมไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยวอร์มสัตว์
ไอ้ ไอ้เต็มไม่อยู่ ไอ้เต็มเข้าระยะสองเทสลาไอ้สัตว์กูตายด้วยเลย
กูไม่ต้องชุบกูไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไอ้เหี้ยเอ้ย
ชุบ ชุบไปเลย
เล่นกันไปเลยไอ้เหี้ย
เกือบได้นะเบนเรา
ไอ้เหี้ยเทสลา
แล้วปืนกูก็อยู่
เราเรา
กูทำหน้าที่อย่างดี
ข้างนอก
เราเราฝึกอีกนิดเดียวเราได้แล้วเบน
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเดี๋ยว
เทสลากูทำหน้าที่อย่างดีอะแต่กูบอกเลย เออ
ยิงเทสลาทิ้งเลยไอ้เหี้ยคุย
อ้าว
เออนี่
โอ้ยเพื่อนเปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อย
มึงมึงเปิด
เอเวอร์เฮีย
มึงเปิดจากฝั่งนู้นได้
ให้กูเข้าไปข้างนอกมันน่ากลัวคุณยายลูกหมู
แตม
ลูกหมู
ลูกหมูเปิดประตูลูกหมูข้างนอกมีสัตว์ประหลาดมากมายและฉันยังไม่อยากตาย
ลูกหมู ลูกหมู อะไรอ่ะ
เฮ้ยแล้วใครปิดประตูเออเรียบร้อย
อุ้ย
หายอะ
ไอวอร์มไอวอร์มไอวอร์มเลยไอวอร์มเลย
<laughs> ใช่กูเองอ่ะ ไอ้แต้มเข้าระยะเทสลาเสร็จปุ๊บแม่งจีจีเสร็จจีมาโดนกูต่อด้วยไอ้เหี้ย โคตรเทพเลย
ให้พวกมึงเคลียร์ยานไปก่อนก็ได้กูนั่งเคลียร์กิกกี้ให้
เหี้ยกูเอาของสำหรับเคลียร์กิกกี้มาอยู่แล้ว
อันนี้คืออะไรลูกลูกกระสุนหมดเหรอ
ใช่กระสุนกระสุนหมดแบบหมดเลยอ่ะไอ้เหี้ย
รอ supply อะ
ใช่รอ supply
สภาพอยู่หลังบ้านอ่ะ
เนี่ยเบนซ์เบนซ์เบนซ์ใช้ปืนตรงเนี้ย ยิง
ไม่กูโยน supply ไว้ให้หมดแล้วเหรอ
ยิงฝั่งยิงฝั่งนี้ให้หน่อย
มีฝั่งไหน
ยิงฝั่งฝั่งซ้ายกูอ่ะฝั่งก็คือตรงเนี้ย
กำแพงเหรอ
ใช่ตรงเนี้ย
ไม่เดี๋ยว supply ที่กู drop ไว้ให้หมดแล้วเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว ใช่ใช่หมดละแล้วตรงเนี้ยเดี๋ยวกูจัดการเอง
ได้ได้ได้
ปกติใน map มันควรจะมี supply drop ตาม map เปล่าวะ
มันมีเว้ยแต่พวกกูมันใช้เยอะพวกกูมันใช้ supply เยอะ
หมายถึงว่าพวกมึงเก็บกันไปหมดแล้วเหรอ supply ตาม map
ใช่กูยิงไป
กูยังหาไม่เจอ
ยิงไปยี่สิบกว่านัดแล้วอะ
อ้าวยังมีอยู่ supply ตาม map
อ้าวไอ้เหี้ยผ่านเลยไป
ไปกันทุกคน
เป็นไงเบนซ์
ไหนอายานไหนอายาน
ยานกำลังมาแป๊บนึง
ถ้าเราถ้าเราฝึกก็ได้แล้วสองคนอ่ะโอ้โห ด่านนี้แบบ กระดิกเท้าอ่ะไอ้เหี้ย
ดีแล้วดีแล้วกูกูกับวอร์มจะได้ไม่ต้องทำอะไร
เออ ใจเย็นนะเพื่อน
ไอ้สัตว์
ปางแย่แล้วล่ะ
โอ้ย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 
เอาไอ้เหี้ยเรียกใหม่เฉย
มึงจะต่อกรกับคนที่มีอาวุธทำลายล้างทุกคนเหรอวะ
ไอ้สัตว์ศพกระจายเกินพื้นเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยรอดเหรอวะ
โอ้
อ้าว
ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
ไอ้สัตว์
รอด
หลักที่
รอดเหรอวะ
ไม่รอด
รอดเหรอวะ
ไม่
หลับเลย
ไปแล้ว
อย่ายามสงบ แล้วฆ่ากันเองเงี้ย
ยำ <laughs> อยากสลบข้ากันดี ยามมันมาจากอะไรนะ
ภารภารกิจเสร็จสิ้นมันถึงเวลาฆ่ากันเองแล้ว
ยามยามลบเราอะไรนะ
ยามรบเราช่วยกันสู้เว้ย
เออ ยามสลบเราฆ่า ไป
ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดไม่ไอ้เหี้ย
ลบกันไม่ขาด
กูไม่
ลบกันไม่ขาด
ไอ้ด่านนี้มันก็ได้ถ้าเล่นซ้ำๆมันก็ได้ของเยอะกว่าไอ้น้อยอะ
มันได้ เอ็ก พีน้อย
ไอ้เว้น
เอ็ก พี เยอะสุดคือด่านที่แบบว่ารีบรีบจบอะ
ไม่หมายถึงตังค์อะ
เฮียกูส่ง กูส่งคลิปให้มึงได้ป่าวะ
อ๋อ ใช่ใช่ถ้าอยากได้ตังค์เยอะๆอะต้องเล่นเล่นด่านสี่สิบนาทีแล้วรีบจบ
ไม่เป็นไร
กูชอบ